สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะวันนี้เราอยู่ใน Soul Land New World นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสี่ ถึงกันยายนถึงวันที่ สาม ตุลา แล้วตอนนี้ก็เปิด เอ่อ ให้เพื่อนๆสมัครกรอก ลงทะเบียนนะครับสำหรับการเล่น closed beta นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะทดสอบก็อย่าลืมมาลงทะเบียนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำวิธีการลงทะเบียน ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์ตรงใต้ล่างของคลิปของหมีนะครับหมีจะมีลงไว้นะครับ ก็สมัคร closed beta ครับ แล้วก็สุ่มเอา ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีเขาก็จะส่งโค้ดนะครับ ไปที่อีเมลที่เพื่อนๆสมัครนะครับ อ่าอันแรกคือกดเลือก Thailand เลยครับผม ถัดไป อ่าเสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ กรุณากรอกอีเมลของท่าน เพื่อนๆก็กรอกอีเมลของท่านที่เพื่อนๆจะสมัครนะครับ เสร็จแล้วคุณได้รับข่าวสาร closed beta จากทางไหนโซเชียลมีเดีย ก็ได้ หรือว่าแนะนำจากเพื่อน หรือว่าจะเป็นอื่นๆ จะเขียนว่า Lucky Bear ก็ได้นะครับ จะขอบคุณเพื่อนๆมากเลย Lucky Bear มีก็จะได้เงินกินหนมนะ <laughs> ไม่ใช่นะล้อเล่นนะ หรืออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยไม่ว่ากันนะครับอ่าทำไมคุณถึงอยากเข้าร่วมการทดสอบ closed beta ของเราอย่างนั้นเหรอของ Soul Land New World นะครับ คุณสามารถเลือกได้หลายข้อเป็นแฟนคลับตำนานของจอมยุทธถังซานเอ้ยตอนนี้ต้องขอโม้สักนิดนึงว่า การ์ตูนถังซานสนุกมากนะแอนิเมชันลองไปดูก่อนครับ ถ้าใครไม่เคยดูลองเปิดใจดวงดูภาคหนึ่งก่อนโหภาคอื่นภาคหนึ่งแม่งแบบอินมากมีอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าตอนเนี่ยแหละมีดูสามวันจบเลยแบบอินมากติดจริงๆอันนี้ต้องบอกเลย แต่ภาคสองก็ยังไม่ติดนะ พยายามไปดูแล้วอ่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สนใจเกมมือถือนะครับ หรือว่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกมมือถือต้องการเข้าร่วมทดสอบเกมมือถือต่างๆ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ อันนี้มีก็คงจะตอบอันนี้ อ่า อ่าแล้วเราก็กดส่งไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปพิจารณา ถ้าเพื่อนๆโชคดีก็จะได้โค้ดนะครับ จากเอ่อทางเมลที่เพื่อนๆเพื่อนๆสมัครไป อ่า อ่าหลังจากที่เพื่อนๆลงทะเบียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตลงให้อ่านนะครับ วิธีการเข้าร่วมร่วมรูปแบบกิจกรรม ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกิจกรรมโดยการ stream เนื้อหานะครับ เออเป็นเกมสดและส่งวิดีโอ เล่นซ้ำไปยังช่อง stream นะครับ หนึ่งเนื้อหาการถ่ายทอดสดจะต้องเป็นประสบการณ์ขั้นตอนการเปลี่ยนบทวิจารณ์หรือการแข่งขันนะครับ หรือว่าแบ่งปันประสบการณ์ของ Soul Land New World นั่นเองนะครับ การถ่ายทอดสดตั้งแต่ครั้งต่อไปมีความยาว สามสิบ นาที ข้อที่ สาม แพลตฟอร์มในการสตรีมมิ่งสามารถเลือก YouTube แฟเอ่อ Facebook TikTok แล้วก็ Twitter ได้ตามที่เพื่อนๆเห็นชอบเลยนะครับ อ่าต่อไปข้อกำหนดการส่งวิดีโอนะครับ แพลตฟอร์มอัปโหลดเล่นซ้ำ Facebook YouTube ได้เหมือนเดิม ชื่อวิดีโอที่จะต้องมี Soul Land New World ด้วยนะครับ ข้อกำหนดการอัปโหลดลิงก์ด้วยนะครับ อ่ะต่อไปรางวัลกิจกรรมนะครับโอ้โหรางวัลกิจกรรมนี่สุดยอดจริงๆเลย top หนึ่งคริสตัลม่วง หกพัน บัตรบัตรรายเดือนฉูดฉาดเลยนะน่าจะเป็นบัตรรายเดือนแพงนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่เพื่อนๆจะต้องเติมอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไปเอ่อแต่อย่างใดนะครับ อ่ะขออนุญาตอ่านข้อควรระวังสักนิดนึงนะครับหากระยะเวลาการถ่ายทอดครั้งเดียวน้อยกว่า สามสิบ นาทีวิดีโอดังกล่าวจะไม่ร่วมอยู่ในระยะเวลาสะสมนะครับผู้เล่นที่ทำตามข้อตกลงการถ่ายทอดสดจะไม่ส่งวิดีโอของตนไปยังแพลตฟอร์มที่กำหนดนะครับก็ให้เพื่อนๆอ่านข้อแม้เจ็ดข้อควรระวังอันนี้สำคัญมากนะครับมันอาจจะทำให้เพื่อนๆไม่ได้รางวัลนะครับ แล้วก็เกมนี้หมีก็คงมาเล่นตามสูตรนะก็คงมาเล่นตามสูตรเพราะว่าหมีก็ค่อนข้างชอบในเอ่อ ถังซานอยู่แล้วปกติก็เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะอยู่แล้วแล้วถังซานก็ เป็นอนิเมะหนึ่งในดวงใจนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมาเล่นก็คงจะได้เจอหมีแน่นอนนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตอนโค้ดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กล่าวว่าจะไปลองเล่นถังซานเซฟโนก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าจริงๆมันจะเปิดอยู่แล้วอ่ะเออเนาะก็ลองอีกสักไม่กี่วันแค่นั้นเองก็ลองมาทดสอบนะที่สำคัญก็คือมันเป็นเซฟไทยไงถูกไหมมันก็อ่านง่ายถ้าไปเล่นเซฟนอกก็ภาษาเกาหลีอาจจะต้องแบบเดาๆสักนิดนึงนะครับประมาณนี้เอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกม Soul Land New World ไทยอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับผม